นี่นะครับสำหรับ Kassandra มืดนะ หลังจากวิดีโอที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของพื้นฐานการใช้ tools การปรับ rune หรือ Advanced Rune Setting นะครับ วิดีโอนี้ก็เลยเอาเจ้าตัวนี้มาปรับ rune ของ Kiara ใหม่ และอันนี้เป็น Kiara เวอร์ชัน2.0 ที่เรียกได้ว่าบางแต่แรงมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเอามาใช้ในทีมผมเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็วันนี้มาอยู่กันในรีวิวของ Kassandra นะครับผม 2.0 ที่ปรับมาใหม่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น Ace Monster ของทีมผมนั่นแหละ แล้วก็ช่วยเอาไว้ไต่ rank ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่รีวิวกันนะครับ ก็ขอรบกวนเพื่อนๆคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe ใน3วินาทีนะครับ เอาละครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เอ้ย อันนี้แบบจริงๆ มีนี่ด้วยนะครับ มีฟีเจอร์ใหม่ให้เราลองเล่นด้วยนะ ก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะซื้อสินค้าของ Summoners War นะครับ สามารถกดที่เอาสินค้าใส่ตะกร้าได้นะ มี figure น่ารักน่ารักหลายๆตัวเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปก็เป็นผมก็จะได้คอมมิชชั่นส่วนหนึ่งด้วย <laughs> นะครับ เอาละมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะสำหรับรีวิวของ Kiara นะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Kassandra นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของ Summoners War Original นะเจ้าตัว Kiara เจ้าตัวเนี้ยนะครับผม Kassandra มืดเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่านี่ครับ Gradiatrix นะครับผมนี่ธาตุมืดนั่นเองนะตัวนี้ก็มีความสามารถที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สามารถที่จะนำเราไปเล่นใน World Arena ได้ค่อนข้างดีมาก แล้วผมก็ใช้ใน Siege ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันแวบๆนะครับ ก็สำหรับ Kiara นะครับเนี่ยก็คือความสามารถของน้องนะ ก็จะมีนี่นะครับผมท่าแรกนะนี่ก็คือเจ้าตัว Leader Skill นะครับผมของน้องเนี่ยนะฮะก็จะเป็นนี่ครับผมเพิ่ม Attack Speed ให้ทีมทั้งทีม 21%ถามว่าทำไมเป็น 21%เพราะว่า monster ตัวนี้เป็น monster ที่เป็นรูปแบบที่คละกันระหว่าง monster 4 และ 5 ดาวนะครับ ตัว Leader Skill ก็จะถูกลด หลั่นทอนลงมานะครับ นี่ท่าเด็ดของน้องนะ Battle Cry of Ares นะครับผมก็จะเป็นท่าที่ทำให้ เจ้าตัวนี้ใช้เพิ่ม buff Attack ให้ทีมนะครับ2 turn นะครับแล้วก็เพิ่มเจ้าตัว buff กันตายให้ด้วยนะครับผม2 turn เหมือนกันนะ buff กันตาย2 turn ที่ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็จะมีข้อระมัดระวังในการใช้งานด้วยเดี๋ยวจะพยายามมาประมวลให้ฟังกันด้วยนะครับท่านี้ท่าพึ่งท่าที่พึ่งของ Kassandra มืดเลยนะครับ Hero Strike นะก็ตัวเนี้ยเป็นท่าที่สามารถที่จะโจมตีศัตรูโดยทะลุ Defense นะครับผมอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ท่านี้มีการ buff ขึ้นมาในซีซั่นก่อนๆนะครับผมในช่วง balance patch ก่อนๆก่อนหน้านี้ ก็ยิ่งมี buff เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งจะตีแรงขึ้น 5%เพิ่มขึ้นตามจำนวน buff ที่มีด้วยนะครับก็อันนี้ก็จะเหมาะมากกับ buff Attack ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี buff อื่นๆแปะเข้ามาแบบไอ้ buff โล่ buff อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มันแบบแรงขึ้นนะครับท่านี้ถ้าสามารถเก็บศัตรูได้ด้วย Hero Strike นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่าเดียวกับธาตุไฟเลยเนาะก็คือจะลดHero Strike เนี่ยก็จะลด cooldown ลง1 turn ด้วย จะทำให้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะแบบกระโดดแทงได้แบบ turn เว้น turn เลยทีเดียว แล้วก็เป็นท่าตีทะลุ defense ที่รุนแรงนะครับก็ท่านี้ cooldown อยู่ที่3 turn ถ้าเก็บศัตรูเสร็จแล้วก็ cooldown เหลือ2 turn เลยทีเดียวก็สามารถแบบใช้แบบ turn เว้น turn ได้นะครับBull Rush นะท่านี้ก็เป็นท่าพื้นฐานนะครับที่โจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสในการลด attack bar ลง 30%ด้วยโอกาส 50% attack bar ลด 30%นี่ส่งผลกับเกมค่อนข้างเยอะเลยนะ ตัดจังหวะได้ค่อนข้างดีเลยครับ ถ้านี้ activation นะครับผมจะอยู่ที่บวกเข้าไป 25%ก็เป็น 75%เลย ถือว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าไปตัดขาพวกตัวที่ จะเข้าจังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวนี้ก็นี่นะครับผมมีการปรับ rune ใหม่มา stat จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสาย Attack นะครับ HP ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังทำให้มันน้อยลงไปอีกนะครับ ทีนี้ผมจะไปติดปัญหาปัญหาหนึ่งในการใช้เจ้าตัว Kassandra มืดของผม นั่นก็คือมันจะบางครั้งเนี่ยมันจะแทงบางตัวที่เป็น meta สำคัญไม่ตายอย่างเช่น บิสมังน้ำใช่ไหมอย่างเช่น เจ้าตัวซาก้านะครับซาก้าหรือว่าเจ้าตัวเอ็มไบซันธาตุลมนั่นแหละบางครั้งมันแทงไม่ตายนะครับคราวนี้ก็เลยแบบไหนๆก็บางละก็บางไปให้สุดกันเลยกันเลยก็แล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราสามารถเก็บตัวเหล่านั้นได้เนี่ยก็คือเกมมันก็จะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับdefense ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับแต่อันนี้ก็คือแบบก็ถือว่า rune ที่ใส่มาก็ stat ที่ทำให้ defense ขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ HP เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณสักโอ้โห15,000แบบบางเฉียบเลยนะครับ speed อยู่ที่ 170 อันนี้ก็คือทำให้มันดีขึ้นได้อีกระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว crit rate 100%อันนี้จำเป็นมากสำหรับ Kassandra ธาตุมืดเลยนะ เพราะว่าการใช้ท่า2 Hero Strike เนี่ยคือตัวชี้วัดของเกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น crit rate ต้อง 100% crit dam เนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่าง 140 ขึ้นไปนะครับผมก็อันนี้คือที่ผมทำมันก็จะเห็นผล ได้ค่อนข้างจะโอเคในจุดที่ผมเล่นอยู่นะครับ สำหรับตัว skill เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะ rune ก็ใช้เป็น EX กับ Will นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมติว่าได้เปิดก่อนแล้วก็ได้จังหวะ EX ขึ้นมาเนี่ยเกมเปลี่ยนได้เลยทีเดียวนะครับ ดีมากเลยนะนะฮะแล้วก็เป็น EX กับ Will นะครับ crit rate 100 นะครับ ตัว Artifact ขวาอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะ กับเจ้าตัว Kassandra มืดนะครับ โดยเฉพาะ skill 2 crit damage เนี่ยแล้วก็ Single Target Crit Damage และการโจมตีเป้าเดียวนะครับ การโจมตีเป้าเดียวfirst attack crit dam อันนี้ก็สำคัญนะครับ crit damage HP อันเนี้ยถ้าเป็น HP max ก็จำเป็นด้วยนะ3 option นี้จำเป็นมากนะครับ เป็น attack สองข้างเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเราเจอแบบตัวแบบพวกธาตุต่างๆ ที่ปวดเศียรเวียนเกล้าเนี่ย เราสามารถใส่ damage ที่เพิ่มการโจมตีในธาตุนั้นๆได้ด้วย อันนี้ก็คือแบบสามารถเจาะไฟกับน้ำได้ดีขึ้นนะครับAttack Up Effect ก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เวลาที่แบบได้ buff Attack มาก็จะตีขึ้นแรงขึ้นด้วยอีก x เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็พยายามทำให้แบบว่ามันสอดคล้องกันนะครับ เนี่ยก็เป็น Kassandra นะ เดี๋ยวเรามาดูในตัวที่ผมใช้กันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูใน World Arena Replay กันเลยก็แล้วกัน จริงๆตัวนี้ถามว่า combo เนี่ยมันเล่นกับตัวอะไรได้บ้างอะนะ มันก็จะถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่แบบว่าเป็นสายเปิดก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบเอ้ยเร่งขึ้นมาใช่ไหมครับ เร่งขึ้นมาได้ buff ดาบเลยอะไรแบบนี้มันก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่นี่วิธีการดูอันนี้นะครับแล้วก็นี่ปุ๊บอย่างเช่นอันนี้เป็นต้น ถ้าตัวที่เป็น Attack Bar เด็ดๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นได้กับจีนน้ำจีนน้ำก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เปิดก่อนได้ดีนะครับเร่ง Attack Bar ให้ทีม แล้วก็สามารถที่จะทำให้ Kassandra เนี่ยกระโดดแทงต่อได้เลยเพียววานิลา ธาตุน้ำก็ช่วยได้นะ ตัวอาร์เดนาตัวนี้ก็ใช้เล่นด้วยกันได้นะครับ ก็มาถึงปุ๊บมี buff attack buff speed ใช่ไหมแล้วก็ Kassadra กระโดดแทงตั้มเลยนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ช่วยได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยเพื่อนๆแบบเอ้ยคิดแบบว่ามีแบบเอา SEO น้ำอะไรพวกนี้มาเล่นด้วยได้ก็เล่าให้ผมฟังด้วยนะครับ อะไรเงี้ยพวกตัวพวกนี้สามารถใช้เล่นกับ Kassadra มืดได้หมดทั้งสิ้นนะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นสลับสายสวนกลับ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวองค์เมียวธาตุน้ำนะองค์เมียวธาตุน้ำก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจในการเอามาเล่นด้วยนะครับ คือมันสามารถแบบชุบเจ้าตัว Kassadra มืดเข้ามาแล้วก็กระโดดแทงได้ด้วย Kassadra มืดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นธาตุมืดใช่ไหมมันก็แบบเอ้ยสามารถที่จะแทงแล้วก็ติด cri ได้มันไม่เสียเปรียบธาตุตัวไหนใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นอะไรสนุกๆนะครับ นี่องค์เมียวน้ำนะครับใช้เนี่ยใช้ท่าที่2เนี่ยนะครับ Past Life Spell เนี่ยดึงขึ้นมานะครับ หรือว่าจะสามารถเอา All Things in Nature ไปดึงเจ้าตัว Buff Attack จากฝั่งตรงข้ามมาให้น้อง Kassadra ใช้แล้วเราว่ากระโดดแทงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูใน in game กันนะครับว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะให้ดูใน Siege ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยๆดูทีละส่วนนะครับ เนี่ยก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามาดูในจังหวะแรกนะครับ สักครู่หนึ่งนะนี่แล้วผมก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเราลองมาดูที่ damage กันนะครับ หลังจากที่เราแบบเอ้ยเราแก้ rune กันมาแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราดูที่แบบถ้าเกิดสมมติตัวแรกของเราเนี่ยนะครับ monster มันจะขาวๆดำๆหน่อยนะ ต้องขอโทษตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆก็คือเราสามารถใช้ฟังก์ชันที่คล้ายๆกันได้ อย่างเช่นแบบเจ้าตัวโควาซี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราเอา Kassadra เป็น lead ใช่ไหม ก็ถ้าเกิดว่าเราแทนที่โควาซี่อย่างเงี้ยด้วยจินน้ำใช่ไหมฮะก็สามารถทำได้เหมือนกันในตำแหน่งเดียวกันนะครับ เนี่ยปุ๊บสมมติอันนี้เร่งมานะปื๊ดใช่ไหมฮะเร่งมาปึ้งเสร็จอันนี้คือกระโดดแทงแต่เรามาดู damage ที่ stat นี้กันนะครับเห็นไหมฮะ44,000อันนี้ก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะแต่ผมก็เคยเจอบางคนที่แบบว่าทำเจ้าตัวซาก้าแน่นๆมากๆอย่างเงี้ยแบบเคยเจอแบบทำไปถึงแบบ47,000 48,000อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ อันนี้ก็คือตายไปชีวิตที่1นะครับชีวิตที่1นะครับเดี๋ยวได้ EX กลับมาเห็นไหมฮะอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องทำ EX เพราะว่าตัวนี้จังหวะแรกของเจ้าตัว Kassadra เนี่ยมันเล่นได้2จังหวะใช่ไหมมันสามารถเล่นจังหวะแรกคือถ้าเกิดว่ามีในทีมเราอ่ะมีตัวที่เล่น Attack Bar แล้วก็มีตัวที่ ให้เจ้าตัว buff Attack อะไรเงี้ย Kassadra สามารถเลือกที่จะกระโดดแทงได้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่า เป็นเกมที่เจ้าตัว Kassadra มืดเนี่ยอาจจะได้ออกตัวแรกใช่ไหมมันก็สามารถกด buff Attack ได้ก่อนด้วยใช่ไหมแล้วประกอบกับถ้ามันมี buff Attack อยู่ในตัวมันเองแล้วเนี่ยแล้วมันติด EX เนี่ยมันก็กระโดดแทงต่อได้ด้วยนะครับซึ่งแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบทำให้ความสามารถในการเจาะเนี่ยมันดีขึ้นมากเลยนะครับเห็นไหมแล้วเราเอาอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวเจาะเนี่ยเพิ่มเข้ามาก็ได้อีกด้วยนะครับผมอาจจะเป็นแบบอันนี้ก็คือใช้เป็น Destiny เจาะเนาะหรือว่าอาจจะเป็นแบบเอ้ยไซบอกไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวที่แบบตีทะลุ defense อ่ะก็เป็นทางหนึ่งที่เอ้ยช่วยให้เราเจาะได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ตัวเนี้ยมิติการเล่นมันแบบมันค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับทีมเจาะนะ ใครที่แบบว่าจะหาทีมเก็บแต้มอย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้ได้แบบว่าเก็บแต้มกันสนุกเลยนะครับ แต่เกมนี้แบบว่ามีลุ้นหน่อยนะ เห็นไหมอันนี้แบบว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ เวโรนิก้าเอาอีกแล้วนะครับแต่เกมนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวที่ เป็น the carry นะอันนี้คือ stat แบบบางๆนะครับ ยังโชคดีว่า เนี่ยบางมันจะบางเฉียบหน่อยเห็นไหมฮะนี่ Battle Cry of Ares นะ อันนี้เป็นจังหวะสวนกลับนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าได้ Battle Cry of Ares เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะว่า buff ตัว buff กันตายมีผลกับเกมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับปุ๊บเร่งขึ้นมาใช่ไหม ไปแล้วฮะ Kassadra แทงโป้งเข้าไป 47,000 นะครับอันนี้ก็ damage ถือว่าพอสมควรทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ตัว Artifact ที่ เนี่ยครับโยนกลับมาได้นะครับ แทงอีกรอบนึงตัว Artifact เนี่ยยิ่งแรงเท่าไหร่ยิ่งดีนะ ผมก็คิดว่าตัว Artifact ที่ผมมีมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบดีที่สุดนักนะครับผมก็พยายามแบบไล่ฟาร์มไล่หาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังในวิดีโอที่แล้วก็คือตัว Artifact เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยังต้องเรียนรู้การฟาร์มอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าตัวเกมก็ทำฟีเจอร์ที่ทำให้คนที่เล่นเก็บ Artifact ตามไม่ทันอย่างผมสามารถ craft ตัว Artifact ได้ด้วย นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะ เกมนี้แบบลุ้นกัน <laughs> ลุ้นกันแบบโอ้โหเหงื่อตกเลยนะ <laughs> เรียกได้ว่าลุ้นกันเหงื่อตกแบบรุนแรงมากนะครับ ก็เนี่ยครับผมการเล่น Kassadra มันก็จะแบบว่าเนี่ยผมก็ใช้ตัวเนี่ยที่จูน rune ใหม่ใช่ไหมก็กระโดดตุ้งขึ้นมาจาก 1,550 กว่ากระโดดขึ้นมา 1,600 กว่าๆเลยนะครับ เนี่ยก็สนุกดีเหมือนกันนะอันนี้เหมือนเราจะเนี่ยเราก็ต้องเลือกตัดใช่ไหมถ้าเราอยากจะให้ Kassadra มันออกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องแบบมีตัวที่แบบ คือต้องบอกว่าตัวเนี้ยความเร็วมันไม่ได้เร็วมาก พอมันไม่ได้เร็วมากอย่างเงี้ยแบบพอฝั่งไหนมีตัวที่speed ยื่นๆมาเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เนี่ยครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบบไอ้ทีมที่เราแบบปรับ rune มาใหม่นะผมก็ยอมเลือกที่จะ downgrade ตัว Destiny ลงจากการใช้ตัว บริหารจัดการ rune นะครับ ก็อย่าลืมไปดู ตัว วิดีโอกันนะที่สอนเนี่ยพื้นฐานการใช้ตัวอุปกรณ์จัด rune ชุดใหม่นั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือแบบจะเป็นการทำ damage ที่รุนแรงนะ นี่เดี๋ยวก็ทีนี้ เดี๋ยวในตัว Siege เนี่ยนะครับ จริงๆผมก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะโดนเพื่อนๆสาปแช่งได้เหมือนกันเพราะว่า <laughs> ทีม Siege ที่เราใช้เนี่ยก็คือแบบเอ้ยมันก็จะเป็นทีมที่ผมเรียกมันว่าแบบ Troublesome Sister นะ <laughs> แบบเวลาเอาทีมนี้แบบว่าเล่นเสร็จเมื่อไหร่ก็เอาไปให้เพื่อนๆในทีมนะเพื่อนๆเพื่อนๆในทีมก็คอยสาปแช่ง <laughs> คอยสาปส่งนะ <laughs> เฮ้ยนี่แกเอาทีมอะไรมาเล่นเนี่ยนะครับเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นแบบตัวอย่างกันแล้วกันนะครับผมในทีมที่เล่นเป็น Siege นะครับ ก็นี่ครับสามสาวสามสาวนะครับสามสาว สามสาวมี Kassadra Destiny ตีอาน่า <laughs> นะครับก็เป็นทีมที่แบบเอ้ยเราก็ใช้มาสักพักละนะครับ แล้วก็แบบมันก็มันก็ลงตัวดีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยก็เนี่ยครับปุ๊บใส่นี่ไปใช่ไหมนี่อันนี้ก็คือแบบจังหวะหนึ่งแล้วก็ พอเป็นจังหวะหนึ่งใช่ไหมน้องก็สามารถที่จะแบบเอ้ยมาอยู่ในมุมที่ เนี่ยเห็นไหมไม่คลิมอลลี่ <laughs> เสร็จมอลลี่อีกแล้ว โอ้จบกัน <laughs> เห็นไหมมอนดีมอนดีไม่ใช่ว่าจะได้ใช้เสมอไปแน่มันอยู่ที่ทีมตั้งรับด้วยนะฮะนี่ก็เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ cut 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 take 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 อ่อนแอซะเหลือเกิน มอนดีซะเปล่า <laughs> นะครับอันนี้เราก็เลือกได้ใช่ไหมเราก็เลือกได้ว่าแบบเราจะเล่นจังหวะไหนเราจะเล่นจังหวะแทงอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ก็ EX ก็เป็น rune ที่เหมาะแหละเป็น rune ที่เหมาะแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าตัว Kassadra ธาตุมืดนะ แล้วอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน2.0 นะครับใช้งานได้ใช้งานได้นะครับ เนี่ยก็ ติดลงติดเลสไป <laughs> ทีมการซีชเรานี่โอ้ทำงานดีเหลือเกินอ่ะ นี่เห็นไหม EX จังหวะนี้ใช่ไหมก็กระโดดแทงได้นะครับนี่เห็นไหมปึ้งโครมเห็นไหมฮะนี่ก็ทำให้เจ้าตัว Kassadra มืดเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยเลือกเล่นในจังหวะที่หลากหลายได้นะ เกิดเพื่อนๆมีแบบจินน้ำอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยใช้ดีนะครับใช้ดีจริงๆเพราะว่าผมต้องบอกเลยว่า Kassadra ผมก่อนที่ผมจะมีโควาซี่เนี่ยผมก็เล่นกับเจ้าตัวจินน้ำมาก่อนเหมือนกันอาเดน่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะสามารถปรับ rune เป็นแบบเป็น swift แทงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพื่อที่จะแบบตามอาเดน่าทันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังถือว่าน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน2.0 ครับเวอร์ชัน2.0 ของ เจ้าตัว Kassadra ของเรานะครับ ก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้เอ้ยดีมากเลยนะ เราก็ใช้เก็บ rank ใน World Arena ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ก็ลองปรับใช้ดูเพื่อนๆใช้ Kassadra มืดในรูปแบบไหน หรือว่าเจ้า kiara มืดในรูปแบบไหน อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดถ้าเกิดว่าแบบชอบสินค้า Summoners War นะ สามารถมากด ในลิงก์ View Product ข้างๆ ได้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน